ไหลตายกับตัวนี้แหละครับ นะ บางทีเราเข้าใจว่าผีแม่ไม้อะไรพวกนี้นะครับมันหาสาเหตุบ่ได้เนาะชาวบ้าน หายังไม่ได้ก็โทษอย่างอื่นไปก่อนแล้วนะ มันหาสาเหตุไม่ได้ก็โทษสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันจะได้โทษใครไม่ได้ก็โทษ ผีไปก่อนนะอันนั้นเป็นความเชื่อนะครับในของ ถ้าเรามาตรวจกันจริงๆแล้วมันเกิดจากหัวใจมันหยุดเต้น หัวใจมันวาย นะ จากหลายๆอย่างนะครับ จากการทำงานหนักเกินไปกล้ามเนื้อหัวใจมันล้า นะหลายๆคนเห็นไหมทำงานต่างประเทศซาอุสิเฮ็ดงานเบิดมือเบิดเว้นนะกลับมานอนตายซ้ำนะครับต่างๆอายุเยอะขึ้นไม่ได้พักผ่อนมีโรคประจำตัวที่ไม่รู้โรคหัวใจที่เราไม่เคยตรวจนะครับปึ๊บไป นะครับ นะหลอดเลือดแดง นะครับนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับที่สำคัญนะครับคาโรติดนะผมจะบอกคร่าวๆนะหลอดเลือดแดงมีส่วนไหนที่มันสำคัญหลอดเลือดแดงที่คอ เนี่ยเขาเรียกว่าครับ carotid artery นะหมอเลยนะครับลากออกจากลูกกระเดือกเราไปข้างลำคอสองข้างนะครับ ลองจับดู มันจะรู้สึกว่า มันเต้นวะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตามจังหวะชีพจรนะครับ ด้านข้างลำคอนะ มันก็จะเป็นเส้นเดียวกันเชื่อมมาจนถึง ขาหนีบจับบนขาหนีบเลย มีนะครับ อันนี้มันบอกเป็นสัญญาณชีพนะถ้าไม่ทำไม่เจอเนี่ยก็คือ ไม่มีเลือดไปเลี้ยงร่างกายนะครับหัวใจหยุดทำงานเครื่องปั๊มเราเสียถ้าไม่มีชีพจร นะ เรเดียสข้อมือข้อพับนะข้อมือง่ายที่สุดเราจับที่ข้อมือนะในของผู้ใหญ่เพราะมันสะดวกใช้2นิ้ว2นิ้วคือนิ้วพวกนี้นะครับ2นิ้วชี้กับนิ้วกลางแตะไปที่ ข้อมือด้านข้างด้านนอกนะครับ เป็นไงครับ สัมผัสอะไรได้บ่ เต้นบ่ มีใครบ่เต้นบ่ครับ มีนะ ครับต้องมีนะครับชีพจรนะครับนี่เรียกว่าชีพจร นะฮะ นะในผู้ใหญ่เราจับข้อมือเหมือนกัน เหมือนแพทย์แผนจีนเห็นไหมครับ จับชีพจรบอกได้ถึงโรคนะ อันนั้นคือแผนจีน เขาเป็นศาสตร์ของเขานะครับเขาก็คงจะบอกได้จริงนะฮะชีพจร เบาหรือเร็ว นะครับ พวกนี้บอกโรคได้นะฮะมันเป็นศาสตร์ก็ต้องไปศึกษาทีนึงครับแค่จับชีพจรบอกโรคได้นะฮะ นะเคยดูหนังจีนไหมครับ จับชีพจรก็บอกได้ว่าเป็นท้องผู้หญิงผู้ชายนะฮะ นะ